สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FitJungMae นะคะ วันนี้คือกระแสเรียกร้องเยอะมากนะคะ ให้ทำคลิปนี้เป็นคลิปปั้นก้นแบบจุกๆ เน้นๆนะคะ คือหลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นการปั้นก้นอ่ะก็ต้อง สควอท ต้อง lunge อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คืออันนั้นมันอาจจะแบบได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ข้างหลังตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่หลาย ๆ คนละเลยก็คือไม่ได้ปั้นกล้ามเนื้อข้าง ๆ ตรงนี้ คือเมื่อก่อนจินนี่เองก็ตรงแนวเลยนะคะ อันนี้คือพอจะขึ้นมาบ้างแล้วเนาะ ทีนี้มันอยู่ที่ความเข้มข้นอย่างบอกตรงว่าจินนี่ก็เวทเทรนนิ่งด้วยการ hip thrust ด้วยบาร์เบลใหญ่ๆอ่ะแบบที่แบบยกขึ้นอย่างเงี้ย อันนั้นคือสำหรับคนไปยิมได้ก็จะดีแต่พอช่วงยิมปิดก็ต้องมาพึ่งเจ้าตัวนี้นะคะยางยืด แค่เส้นเดียวเนี่ยนะคะ คือสรรสร้างกล้ามเนื้อได้ถูกมัดเลย มันอยู่ที่เทคนิคและมันอยู่ที่การเกร็งการโฟกัสให้ถูกจุดนะ วันนี้จะพาออกประมาณ 15 นาทีเหมือนเดิม ออกท่าละ 45 วิ และพัก 15 วินาทีนะคะ โดยแต่ละท่าเนี่ยจะเป็นท่าที่ไม่ได้เหนื่อย แต่ว่ามันจะเมื่อย คือร้าวก้นไปถึงพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็พอเราเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็รีบกินโปรตีนอัดนะคะ มันก็จะแบบใหญ่ขึ้นแน่นอนอะมาดูท่าแรกเลยนะคะ ท่านี้นะเดี๋ยวใส่ก่อน ให้ดูตรงต้นขาแบบนี้ใส่ไว้เลย ใครไม่มีใช้ตัวเปล่าๆได้เลยไม่เป็นไรนะคะท่าแรกอ่ะพับสะโพกย่อลงมาเสร็จ จากนั้นนะ ให้เราเดินเหมือนเดินปูอ่ะเพราะปูเขาจะเดินไปข้างๆใช่ไหม เวลาเล่นท่าพวกนี้หลักการคืออย่าลืมนะว่าหัวเข่าจะต้องตรงไปทางเดียวกับปลายเท้า เราจะไม่หุบเข่า ยิ่งมี band เรายิ่งต้องต้าน band ให้มันตึงมากขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกตรงนี้ เราจะรู้สึกตรงนี้ หลังไม่งอนะ หลังเปิดสวยๆ กดบ่าห่างหู ด้านข้างเป็นแบบนี้ อือหือ ร้าว ร้าวแบบมากที่สุดเลย เขาบอก เฮ้ย อย่าลุกขึ้นนะคะ ย่อลงตลอดเห็นไหมว่าก้นเรายื่นไปข้างหลัง เกร็งท้อง โอเค พักได้ ทีนี้ท่าต่อมาง่ายมาก ใครไม่สามารถทรงตัวได้ด้วยตัวเองนะคะ หาที่เกาะเก้าอี้ก็ได้ โต๊ะก็ได้นะคะ ทีนี้เวลาทำนะ ถ้าเราจะยกขาออกข้างๆแบบเนี้ย หลักการคือเราต้องกดปลายนิ้วโป้งลง เราจะไม่กระดกนี้นะ กดลง มันยิ่งเกร็งตรงนี้มากขึ้น อ่ะพร้อมแล้วไป เริ่มจากข้างขวาก่อน ยก เห็นไหมว่าตัวไม่เอียงอย่างนี้นะ ตัวนิ่งๆ ตรงๆ เกร็งท้องแล้วยก อย่ายกสูงเกิน หลายๆ ครั้งเห็นคนเล่นก้นแล้วแบบกระดกเท้าแบบฟู่ขึ้นเพดานอย่างนี้ สิ่งที่จะโดนคือนี่หลังล่าง โฟกัสที่จุดแล้ว เราต้องโดนตรงนี้ ดังนั้นคือยกขึ้นมาแค่พอแบบ รู้สึกว่าร้าวไหม แล้วถ้ามันจะตึงตรงนี้นะ ขาข้างที่ยืนอยู่ก็ไม่แปลก เพราะว่าเขาคือข้างที่รับน้ำหนัก นี่ เปิดขึ้น เก่ง หายใจออกเวลาเปิด เป่าลม เห็นไหม ต่อไปทำอีกข้างหนึ่งเป็นข้างซ้ายดูนะกดนิ้วโป้งลงแบบนี้แล้วไม่ได้ชูขึ้นมาแบบนี้นะคะให้มันออกข้างๆเพราะเราจะเล่นก้นด้านข้าง เดี๋ยวหันข้างให้ดูเลยดีกว่า อย่างนี้นะแล้วก็สังเกตนะคะว่าเรายืนเราจะไม่หลังแอ่น ม้วนก้นเกร็งท้องเอาไว้ พร้อมแล้วไป กดปลายเท้าลง ยกขึ้นแค่นี้พอรู้สึกตรงนี้ ลำตัวนิ่งๆตรงๆ เห็นไหมนี่คือการบีบเกร็งต้านแบนแบนคือยางยืดตัวนี้ ไป สะใจมาก ยกขึ้น และ กดนิ้วเท้าลงตลอดเวลา โดนตรงนี้ หายใจออกฟู่เป่าลม เราจะไม่เอามือเท้าแล้วดึงเอาไว้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นการทรงตัวเลยการออกกำลังกายที่เน้นการฝึก balance คือการทรงตัวแบบเนี้ยยิ่งเราแบบไม่ได้จับอะไรแล้วดึงตัวไว้อะแค่ประคองไม่ให้ล้มอะอันนั้นคือปังมากๆประสบความสำเร็จมากๆถ้าต่อมาจะทำเดินปูอีกแต่ว่าเจนนี่จะทำให้ดูสำหรับคนที่มีพื้นที่บ้านใหญ่นะคะเป็นคฤหาสน์นะคะก็เดินปูไปเลยนะคะวนไปสุดทางฝั่งนู้น อ่ะย่อลงพับสะโพกไปข้างหลังและเดิน อาจจะกลับมาเลยได้เลยอาจจะแบบแค่5 ก้าวก็พอ แต่ว่ามันจะต่างกับเมื่อกี้ยังไงเมื่อกี้มันจะแค่เดินไปแล้วเดินกลับใช่ไหมมันก็จะแบบได้เกร็งกล้ามเนื้อฝั่งเดียวแค่นิดเดียวแต่นี่คือเกร็งซ้าย ซ้าย ซ้ายไปเรื่อยๆเห็นไหม แล้วแต่เลยว่าถ้าบอกว่าคุณมีบ้านกว้างเพียงใดนะคะก็เดินไปสุดลูกหูลูกตาได้เลยนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าหลุดกล้องหรือยัง เกร็งท้องนะไม่ลุกขึ้นเลยนะ ราวข้างๆนี้มากตั้นแบนไว้ระวังหัวเข่า อย่าให้หัวเข่าหุบเข้ามาหรืออ้ากว้างเกินไป ย่อตลอด โอเค สุดยอด ต่อมา วันนี้ไม่ให้สควอตไม่มีสควอตไม่มี lunge อะไรทั้งสิ้น เรามาทำท่าอื่นที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันดีกว่า มา ต่อมานะคะยืนเกร็งท้องแน่นๆนะเดี๋ยวเราจะถีบขาไปทางด้านหลังแบบนี้นะ เกร็งท้องยกขาขึ้นแบบไม่ต้องสูงเกินเอาทีละข้างก่อนใครไม่ไหวเกาะหาที่เกาะ ไป ขึ้นมา พับตัวลงขึ้น ผลักขึ้น ถีบไปข้างหลัง กลับมาบนก้น ใครไม่ไหวหาที่เกาะเกาะแค่แบบเอามือแตะๆเกี่ยวไว้ไม่ให้ล้มเฉยๆ นี่คือร้าวก้นมากคือจินเนี่ยเล่นอันนี้ซ้ำนะเมื่อวานเล่นอันนี้ไปแล้วแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน ตอนนี้ร้าวก้นข้างๆของฝั่งที่ยืนขาข้างที่ยืนบนพื้นอะ ต่อมาสลับทำอีกฝั่งนึงฝั่งซ้าย คือทุกสิ่งนี้จะไม่เกิดแรงเหวี่ยงจะไม่มีความแบบใดๆทั้งสิ้นเราจะแบบ อย่าแบบเน้นทุกครั้งที่มีการขยับตั้งสติโฟกัสยิ่งเกรงเยอะพรุ่งนี้ราวเยอะรู้เรื่องพี่จะลองทำดูแล้วลองแบบเกรงต้านต่างกันนะลองทำแบบเกรง เฮ้อ ฮู้ โห ได้ก้นข้างในอันนี้เป็นกล้ามเนื้อมันเล็กๆที่แบบ ปกติเล่นไม่ถึงอ่ะไอ้ท่าใหญ่อาจจะเอาไม่ถึงอ่ะต้องแบบนี้ ลองแบบให้ทรงตัวอยู่ได้ โดยไม่จับแต่ว่าระวังล้มด้วยนะคะ เกร็ง อ่ะเห็นไหม <laughs> จะล้มเหมือนกัน ฮึบขึ้นมา โอเค ดังนั้นนะคะอย่าหาทำอยู่ใกล้ๆสิ่งที่เราจะช่วยชีวิตเราได้นะคะต่อมาจะลงไปนอนกับพื้นแล้วนะจะเป็นท่านอนแบบสบายๆชิวๆท่าแรกนี้นะคะ จะเรียกว่า fire hydrant คือ เหมือนน้องหมาฉี่อะเวลาน้องหมาเขาเห็นแบบที่ดับเพลิงสีแดงอะเขาก็จะวิ่งไปหาแล้วเขาก็จะไปฉี่ใช่ไหมคะเหมือนกันเลยทำ all four ก่อนนะท่าตั้งคลานยังใส่แบนอยู่จากนั้นเกร็งท้องให้เยอะยกขาขึ้น ยกแบบระวังไม่ให้ตัวเปิดแบบนี้นะ หน้าเราจะหันมองอันเนี้ย คอตรงกับกระดูกสันหลัง แต่ว่าเราจะยกขึ้น และเกร็งกลับมา หายใจออกเป่าลมยกขึ้น ลง โอ้โห เห็นไหมว่าพอเราต้องประคองตัวให้อยู่ได้ด้วยเพียงมือสองข้างและหัวเข่าอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นน่ะ มันเลยยิ่งต้องเกร็งท้องตอนนี้มากๆและเกร็งก้นข้างที่เรายกขึ้นสุดๆไปเลย ต้านแบนขึ้น ยก โอ้โห เป็นไง แล้วคือยางยืดพวกนี้มันจะมีหลายระดับด้วยนะอันนี้คือแบบ easy มี medium มีแบบเหนียวเหนียวอ่ะคือความเหนียวมันต่างกันน่ะ ยิ่งเหนียวเยอะยิ่งยาก แหม ตั้งคลานแบบนี้เกร็งท้องเยอะๆตัวไม่เปิดขึ้นนะ ยกขึ้นแบบนี้ ลง เกร็ง เกร็งแบบท้าทายให้ สะดือของเราอะ ชี้พื้นตลอด ทำไมก็ได้ให้สะดืออะ ไม่ชี้กำแพงฝั่งนู้นนะคะลองดูลองดู โอ้ขยับแค่ขานะ เกร็ง หายใจออกเกร็ง ฮู้ ลด เก่งขึ้น ไอ้ยะโอเค โห เล่น2 วันติดนี่มันช่าง โอ้ย โอเคพักได้ ท่านี้สุดยอดไหมคะต่อมาจะให้ทำเป็น donkey kick pulse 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 ขึ้นไปนะคะ put your hands up อย่างนี้แต่เราใช้ขานะคะผลักขึ้นอย่างนี้เหมือนเดิมลำตัวตั้งตรงคือไม่มีการบิดเอียงในทั้งสิ้นเกร็งท้องให้เยอะอันนี้ไม่ได้แค่ก้นนะได้ท้องด้วย นะมาถึงปุ๊บตั้งคลานเสร็จเอาขาซ้ายก่อนได้ยกขึ้นแบบนี้ เห็นไหมว่าชี้เท้าขึ้นเพดานเลยแล้วก็ pulse ขึ้น ผลัก ดูก้นสิ ยังไง หลายคนถามนะว่าเฮ้ยทำไมเล่นแต่ท้องท้องไม่เห็นจะยุบเลยก็คุณไม่ได้เล่นขาคือถ้าจะเล่นกล้ามท้องให้มีประสิทธิภาพต้องเล่นทั้งตัว total body โดยเฉพาะ ก้นและต้นขาเพราะเขาคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สุด สร้างมวลกล้ามเนื้อในที่ที่มันมีจำนวนเก็บเยอะที่สุดมีพื้นที่เยอะที่สุด ใช่ไหม กล้ามเนื้อทั้งร่างก็จะแบบมวลกล้ามเนื้อก็จะเยอะขึ้น และอย่างคืออะไร คือพอคุณต้องแบบพวกคอย squat lunge หรือว่าเล่นท่าพวกเนี้ย มันต้องเกร็งท้อง พอมันต้องเกร็งท้องอ่ะมันเลยยิ่งได้ท้องไง คืออธิบายเยอะนิดนึง แล้วก็ขยับเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นฝั่งนี้นะคะหมุนเก่งพร้อมนะ เตรียมนะคะเกร็งท้องรอเลย ยกขึ้นมือแค่ประคองนะ เห็นไหมผลักขึ้นผลักฮู้ pulse pulse ขึ้นไป โอ้โห ก่อนเล่นพวกนี้คือควร warm ก่อนนะคะ warm ข้อต่อต่างๆก่อนเจนนี่เคยมีคลิป warm และยืดไปให้แล้ว pulse ขึ้นขึ้น โอ้โห เมื่อย มาอดทนทุกคน อยากได้ก้นสวยๆนั่งเฉยๆมันไม่มานะคะ squat แล้ว lunge แล้วเล่นท่าใหญ่แล้วเราต้องมาทำท่าเล็กๆพวกนี้ด้วย เก็บด้านข้างให้หมด เซลลูหายด้วยนะเซลลูไลท์ทั้งหลายหายด้วยนะโอ้โห นี่คือร้าวลงมาตรงนี้เลยสุดยอด ต่อมา ท่าที่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าแบบ underrated มากคือแบบคนแบบเล่นท่านี้จะได้อะไรหรอได้มากนั่นคือ clamshell แต่ที่คนทำผิดอะ clamshell เขาจะเปิดตัวเยอะเกินนั้นคือมันจะไม่ได้ตรงนี้ดูนะ ทำขาเป็น90องศาแบบนี้เห็นไหมนอนเล่นสบายมากจากนั้น จะพูดว่าแหกออก <laughs> เปิดออกเปิดออกอย่างนี้แล้วลงเกร็งตรงนี้นะฮู้เกร็งท้อง เห็นไหม เราจะไม่มีการฮัลโหลใครเรียกคะไม่ได้นะนี่เปิดมากเกินไปแล้วสุดท้ายอะไรมันไม่ได้เลยเลย จะเกรงต้านให้สุดมันจะ มีจุดที่หยุดของมันอะเราต้องหยุดรู้จุดที่แบบอันนี้หยุดปุ๊บ รู้เรื่อง ตั้งใจขึ้น แล้วลงผลักขึ้น แล้วตรงนี้ก้นข้างๆตรงนี้ โอเค เดี๋ยวทำอีกฝั่งให้ดูหันหน้าแล้วกันเนาะเอ๊ะหรือหันหลังดีลองหันหลังดู ให้ทุกคนได้เห็นนะ ฮัลโหลในกระจกนี้เห็นกันอยู่นะ อ่ะอีก5วิ โอเค คือเราจะไม่เป็นอย่างนี้ตรงๆนะคะเราจะผลักขาขึ้นมาให้มันเป็น90องศาแบบนี้เนาะแล้วก็ผลักขึ้น เอามือเท้าเอวไว้ก็ได้แต่ว่าถ้าให้ง่ายสุดนะเอามือผลักไว้บนพื้น จับเอาไว้ประคองเพราะว่าอะไรตัวเราจะได้ไม่หงายอย่างนี้ เราเปิดแค่พอดีพองาม นะคะเปิดแค่พอดีพองามไม่ต้องเปิดไปไกลมาก สุดยอดเลย เราจะล้าวตรงนี้มาก แล้วมันจะไม่ใช่แค่ข้างๆนะทุกคนมันจะล้าวเข้าไปในก้นตรงเนี้ย ลงมาตรงเนี้ย นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเหล่านี้เลย เราเลยไม่เห็นพัฒนาการ โอเคทุกคน เรียบร้อยต่อมาเดี๋ยวจะทำเป็น glute bridge glute bridge นี่สอนบ่อยมากแต่มันเป็นท่าที่แบบดีอะ glute bridge ก็คือ glute คือก้นกล้ามเนื้อก้น bridge คือสะพานวิธีคือเราต้องทำสะพานโค้งแต่ว่าไม่ใช่โค้งหลังเราต้องตรงแต่เป็นเส้นยกขึ้น นอนแบบนี้เลยส้นเท้าประมาณนี้เอามือดันพื้นไว้นะจากนั้นนะคะเกร็งท้อง ยกก้นขึ้นม้วน แล้วแหกขาออก แหกขาออกว่ะ กางพยายามต้านแบนไว้นั่นเองขึ้นมา ฮู้ม้วนก้น ลงมา ฮู้ หายใจออกเวลายกขึ้น ลงแล้วขึ้น ลงแล้วขึ้นโอ้โห พยายามต้านแบนไว้นะ ก้นคืออันนี้ล้าวทั้งสองข้าง ลงฮู้ขึ้น ไป ทุกคนสู้ๆอยู่ด้วยกันเจนนี่ก็เมื่อยเหมือนกัน โอเค ต่อมาท่านี้คือหลายๆครั้งถ้าเราออกกำลังกายด้วยการทรงตัวด้วยขาเพียงข้างเดียวสิ่งนั้นคือประเสริฐคือฝึกทั้งท้องทั้งตัวได้หมดอันนี้ยากหน่อยนะแต่ว่าให้ทุกคนลอง ขาข้างขวาอยู่บนนี้ก่อนข้างซ้ายยกขึ้นแบบนี้นะเกร็งท้องไว้เสมอนะ และทำ single leg glute bridge ขึ้น เห็นไหมบีบก้นฝั่งนู้นนะยกขาขึ้นลงยังไม่ทันก้นแตะพื้นยกขึ้น ฮู้เอ้ย ขึ้นไป ลงปุ๊บยังไม่ทันแตะขึ้น ไม่มีการหลังแอ่นนะไม่กระชากหลังขึ้นนะคะ เราจะทำทุกครั้งทุกการขยับของเราด้วยการโฟกัส ง่ายๆเลยเอามือประคองไว้แล้วดันพื้นขึ้นเกร็งก้นด้านที่เราวางขาอยู่ เหมือนมันโหลด2เท่าทุกคนนึกออกมาพอเรายกขาข้างนี้ขึ้นอ่ะมันเหมือนโหลดให้กล้ามเนื้อก้นอีกฝั่งต้องทำงานแบบอย่างหนักหน่วงมาก โอเค รู้เรื่องโค้งสุดท้ายก็มักจะเป็นอย่างนี้นะคะรู้เรื่องอ่ะต่อมานะเดี๋ยวจะสลับข้าง คือทุกคนถ้าเราวางเท้าบนพื้นนะฝั่งที่วางอ่ะนิ้วเท้าคือจิกพื้นเอาไว้จิกพื้นเอาไว้ช่วยส้นเท้าไม่ลอยกดทั้งเท้าลงกดมือเกร็งท้องเสร็จจากนั้น ยกตัวเองขึ้นค้างถ้าค้างได้1 2ลง ถ้ามันจะเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมือนี่แหละ เป็นตัวช่วยประคอง ขึ้น เปิดเพลงมันๆวู้ลง แล้วขึ้น ลงไม่วางขาเลยนะยกทิ้งไว้ค้างเลยค่ะ เอ้ย <laughs> เสียง ฮู้เป่าลม หนักหน่วงจริงๆท่านี้แต่ว่าคุณจะได้กล้ามเนื้อก้นแบบที่อยากได้อะ โอเคทุกคน สุดยอดมาก อันนี้คือเป็น single leg glute bridge แล้วนึกภาพนะสมมติเรามีเก้าอี้เป็นแบบขอบเตียงก็ได้อยู่ข้างหลังอะ แล้วเราทำแบบเนี้ยแล้วเราก็ยกตัวเองขึ้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันคือมันก็จะเป็นเหมือนท่า hip thrust ที่วางบาร์ตรงนี้แล้วยกแบบแม่ชมพู่ทำอย่างนั้นท่าเล่นก้นมีเยอะมากนะคะทุกคนนี่คือเยอะจริงๆแล้วแบบเราก็เลือกท่ามาว่าเอานี้ทำแบบเบาๆแบบนอนแบบอะไรแล้วทำสม่ำเสมอและกินโปรตีนให้ถึงสารอาหารอื่นๆครบห้ามตัดไขมันห้ามตัด carb จินนี่สังเกตว่าเวลาที่จินนี่แบบลองไม่กิน carb มีช่วงกลัวแป้งมาก หุ่นไม่เปลี่ยนก้นไม่ขึ้นมันจะ lean ๆผอมๆประเภทที่แบบเหี่ยวๆอะแต่พอกินถึงกินแบบอย่าเยอะจนเกินไปแล้วก็จะรู้ปริมาณคืออยากรู้ก็ลองพิมพ์เข้ามาถาม แต่ละคนกินไม่เหมือนกันแล้วแต่เป้าหมายนั่นแหละพอกินถึงเท่านั้นแหละกลายเป็นแบบหูก้นมาอย่างไม่เคยมีมาก่อนมันได้ทุกคนแต่ขามันจะไม่ได้เล็กลงบางคนถามว่ามีท่าปั้นก้นขาเล็กไหม คือถ้าเราเกิดมาเป็นคนขาใหญ่แต่กำเนิดอะค่ะ มันจะได้แค่กระชับเข้าไปโอเคสัดส่วนมันก็จะเล็กลงเพราะอะไรเพราะว่ามันกระชับปุ๊บมันไม่เพละไงมวลมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้มันกระชับแต่ว่ามันก็ยังคงมีทรงและโครงร่างเดิมของเราอยู่อะค่ะ ดังนั้นคือทำให้มีความสุขเป็น the best version ของเราเองไม่ต้องเป็นคนอื่นดีที่สุดและถ้าเผื่อว่าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์แชร์และ subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาอยากเห็นคลิปแบบไหนอีกนะคะเดี๋ยวทำให้จ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย